Good morning ครับ วันนี้วันที่ ห้า เดือนกุมภาพันธ์ สองพันหกสิบแปด นะครับ Good morning, ladies and gentlemen. I'm Doctor Narong. Would like to take you to make a sightseeing at uh, Hard Rock Hotel Pattaya City Beach Road. ก็สวัสดีครับ ผมดรณรงค์นะครับ วันนี้พาท่านมาชมโรงแรม โรงแรม Hard Rock พัทยานะครับกรุงสวยมากๆนะครับ เป็นมีสระว่ายน้ำสวยมากๆนะ โฆษณาให้โรงแรมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กำไม่ได้ไม่ได้อะไร ไม่ได้ค่าจ้างนะ แต่ต้องการทำเพื่อโปรโมทให้คนมาเที่ยวพัทยาอ่า No one hire me to do that, but I want to promote Pattaya City and this hotel where I have breakfast, where I had uh, stay over there here, stay here with my ex wife before. I have many many wives. That is why I cannot tell you which wife. มีเมียหลายคนนะครับ เคยมาเที่ยวกับมาพักโรงแรมที่นี่ อ่า เมียเก่าเมียแก่นะครับ <laughs> โอเคนะครับ มาดูบรรยากาศนะสวย สวยงามมากๆนะครับ อ่าอยู่สวยมากๆนะครับ อยู่ Beach Road อยู่ถนนชายหาดนะครับ สวยสวยบรรยากาศดี บริเวณ บริเวณนี้ฮะ บริเวณอากาศดีมาก ๆ ครับ ดูดี ๆ ครับ เนี่ย อย่าลืมนะครับ มาเที่ยวพัทยา Don't forget, hello, if you come to Pattaya, come to this hotel, Hard Rock Hotel Pattaya City Beach Road. Very elegant, convenient สะดวกสบายสระว่ายน้ำเบ้อเร่อเลยครับสระใหญ่มาก ๆ นะครับ อย่าลืมครับมาเที่ยวพัทยาที่มาพักที่ Hard Rock Hotel อยู่ถนนชายหาดนะครับ เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ Recommend by ดรณรงค์ลำเพลินครับ ขอบคุณครับ Have a nice day ขอบคุณครับ The atmosphere of this hotel nice. You will you will if you don't come, you will miss in something in your life. ถ้าไม่มาพักโรงแรมนี้นะ ท่านจะเสียใจเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเพียบเลยโอ้โคตรสวยเลย Hard Rock Hotel อากาศดีนะครับ Good atmosphere อาหารก็ดี อร่อยอร่อย อย่าลืมนะครับ โรงแรม Hard Rock Hotel พัทยาซิตี้ Beach Road ท่านสามารถที่เดินไปชายหาดได้เลยนะครับ ข้ามถนนก็ใช่เลยครับ โอเค Have a good day, have a wonderful day. ขอให้มีความสุขนะครับ มาเที่ยวพัทยาครับ See you at พัทยา You need to save enough money to come to to come to พัทยา Our great time is December. It's time to celebrate until late is our bedtime. You need to save enough money to come and enjoy with us. See you. Bye bye.